สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft กันอีกแล้ว โอเค เราจะเลือกอันไหนดีทุกคน มีหมวดไหนบ้างทุกคน สร้างนี่เราไม่ถนัดละ หรือซ่อนหาดี ไม่เอาดีกว่า หรือ นี่ละกัน Murder Mystery ไป เลย รอคน เล่น Obby รอเลยละกันทุกคน เราลองเปลี่ยนแมปบ้างนะ เพราะว่ามัน เล่นแต่สร้างของไม่ได้ ต้องแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เอ้า เราข้าม เฮ้ย เกือบ ตก เสียงอะไรวะเนี่ย มันจะติดลิขสิทธิ์ไหมอะ แล้วโทรศัพท์ชอบสะบัดด้วยประเด็น โอ้ย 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 รอด easy ทำได้ เราทำได้ แค่นี้เองเหรอ โดดลงไปเลย ทุกคนน่าสงสัยในด่านนี้หมดเลยนะครับทุกคน เราต้องระแวงกันหน่อย มา จะเริ่มละ แอบตรงนี้ได้ไหม หุ้ย แต่เป็นฆาตกร แต่เกมแรก ไม่ถือว่าดวงดีมากเลยเนี่ย โอเค เมื่อฆาตกร มีแผนเราต้องใช้แผนดีๆหน่อยนะ แค่หวังว่าโทรศัพท์จะช่วยเราจากงานนี้ สักนิดนึง โอเค คิวไป2 อึ๊บ อย่าสนใจ เอาขึ้นบ้านไปก่อน ดักคิวต่อ นี่คืออะไร โอ้ แค่นี้เหรอ เนี่ย คิวไปหนึ่ง เอา รัน รัน เยติรัน วิ่งกันแล้ว วิ่งกันแล้ว บันทึกแล้ว โอ้โห โดนยิง โอ้โห ทำไมเราเล่นไม่เก่งเลยอะ คิวได้แค่3คิวเอง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอก อย่างนั้นก็ฆ่าได้ ไปตรงไหนต่อดีนะ โอเค เลือกด่านก่อน โอ้ย แบ็ครูมเลยดีกว่า เดี๋ยวโทรศัพท์ไหวไหมเนี่ยทุกคน โทรศัพท์เรา เราโดนคิวก่อนซะงั้น จบเกมไวเลย อ้าว ตก ไม่เป็นไร เล่มใหม่ ชิวๆ นี่คืออะไร Your Locker อะไรอ่ะ ก็ใช้อยู่นี่ นี่ไว้ คืออะไร ไปไปไป ดูซิเราจะได้เป็นอะไร โอ้โห แบ็ครูมไม่ได้เป็น 10 คอยเหรอ 10 เหรียญ ก็ให้มาซะถูกคนเลย เอ๊ะ ทำไมตรงนั้นเขาวิ่งกัน จ้าเรากันเลยแฮะ สัญญาณการคิวอยู่ตรงไหนกันแน่นะ ใครเป็น murder ถือธนูแอคก่อนนะทุกคน murder เอ้ยไม่ใช่ไอ้ ไหนนายอำเภอมันก็ตำรวจอะเล่นยากมากเพราะเรายิงไม่ค่อยแม่น เขาหนีกัน เอาคนมันค่อยลดแล้ว เราต้องระแวงคนนะทุกคน ดูดูดู อยู่ไหนวะ มันสังหารกันแบบ หาไม่เจอเลย ได้รับธนู เคมยอแอโร่ นี่คืออะไร เอ้า น้องหมา แล้วคนไหนล่ะ เดี๋ยวโทรศัพท์กระตุกโอ้ย เอาเดินให้เอง เราขอเช็คโทรศัพท์ก่อนนะครับ กดให้รัวๆเลยเว้ย ถ้าเขาเดินตามมาผมมีสิทธิ์จะยิงเขา เหลือ8คน ใครวะ เอาจบเกมก่อน เอาชนะ เอา อย่าบอกนะฆาตกรออกก่อน First date แฮะ คิวได้3คิวเหมือนเราเลย โอ้โห อ๋อ คนนั้นนี่ว่า เราจะยิงเขานะตอนแรก แต่เขาไม่มาใกล้เราเลย แค่ให้โอกาสเขา Backroom ชอบ backroom ไปไปไป obby obby เวลาแค่นี้ เราชิวๆ แดงเตือนเลย ปึ๊บปึ๊บ โอเค เราตอนนี้แทบจะไม่มีสิทธิ์เป็นอะไรเลย เพราะโอกาส 0.6 กับ 0.3 เล่นกีตาร์วันเฮีย โน้ตบุ๊กก่อ อุ้ย น่าสนใจ innocent เว้ย ผิดไม่มีภัย วิ่งเล่นก่อนเลยละกัน ห้องทางตัน เก็บเหรียญก่อน ดอกเยอะเลย ดูสิ อันนี้ทางตันเหรอ ไม่ ยังมีทางไปอีก ยังไม่มีใครตุยเหรอเนี่ย เอ้ย มีคนตุยแล้ว1คนแฮะ เอาแล้วเขาออกมาจากห้องนี้ได้ไง ฮะ อ๋อ ออบบี้ ไปไปไปวิ่งเล่นกัน น่าสงสัยแฮะ แต่น่าจะไม่สงสัยมากหรอกแค่คนปกติ สะกดรอยตายตามนายอำเภอได้ไหมนะเขาจะยิงเราทิ้งไหม เอ้า เขามีสิทธิ์จะใช้ลูกธนูแฮะ น่าสงสัยไปทุกอย่างเลย ใช้เซนดีไหม วิ่งมายิงตับเลย ฮะ ฮะออกมาจากไหน อ๋อ นั่นคือท่อ อ๋อ อ๋อ ว่าแล้วเขาออกมาจากทางไหน น่าสงสัยหมดเลย เฮ้ย เหรียญ โอ้โห ยิงทิ้งได้ไหม แบบไม่ชอบใครแล้วยิงทิ้งอ่ะ มีไหม น่าสงสัย ไอ้คนลดละ แสดงว่าไอ้ murder เพิ่งลงมือ เมื่อกี้ไปแล้ว 2 คน น่ากลัวนะเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเป็นใคร แต่ไม่ใช่คนนั้นแน่นอน โอ้ คนก็มีแฮะ ใครไม่มีบ้างล่ะ ยิงได้ไหม เข้าไปปุ๊บจบเกมแบบนี้ ขำเลยเนี่ย เดี๋ยวคนดีลงมือละ ยิงไม่โดนแฮะ โอ้ยเสียดาย ไม่แม่น เนาะ เนาะ ตุ้ยเลยอุ้ย โหดมาก เฮ้ยเหรียญ โอ้เก็บไม่ทันสักคนเลย เร็วจัดการเก็บเหรียญของพวกเขา ไม่มีแฮะ ทางนี้ ใครจะเป็น น่าสงสัยจริงๆ นั่งอยู่ในแถวห้องนี้แล้วกัน น่าจะปลอดภัยสุด ละสำหรับเรา เก็บเหรียญไปเรื่อยกัน ฮะ เฮ้ย เออ อ๋อ Murder Level 3 ล็อก อะไร WRENCH คืออะไรทุกคน จบแล้วฮะ <laughs> ชิวๆแฮะ ครั้งนี้ Murder ไม่ลงมือ มีแต่คนเราที่ยิงกัน <laughs> น่ากลัว ไม่มีท่าเต้นเสียดาย ส่องดูแล้วกันว่ามีใครอยู่แถวนี้ไหม เอ๊ะ อุ้ยเฮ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 ้ยอ๋อ คนดี อ๋อ คนดี แล้วใครคือ Murder เกมนี้ โอ้โห โอ้ย น่าสงสัยสุดว่าละ ก็ว่าแล้ว ทำไมเขาก็เดินตามคน แต่เขาไม่ลงมือฮะ เขาให้เรายิงกันเอง คนนี้ใช้ได้ เราเดี๋ยวไปดูล็อกเกอร์กัน นี่ นี่คืออะไร W R E เนี่ย โอเค น่าจะปกติไม่มีอะไรละ โอ้ย ด่านนี้ โอเค ด่านใหญ่อยู่ เฮ้ย ด่านเดิมหรือเปล่า เอ้ย ใช่ ด่านเดิมแฮะ เราควรกลายเป็น Skibidi Toilet เขาแอบอยู่ตรงนี้แหละ ง่ายสุด ไม่ควรออกมาพบใคร โอเค แอบอยู่ตรงนี้แหละ หวังว่ายังไม่มีแบบใครลงมือตอนนี้นะ น่ากลัวมากถ้ามีใครลงมือแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย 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 มันโหดจังวะเนี่ย เสียงอยู่ใกล้มาก รอฉันได้ดาบก่อนนะ ฉันจะไม่ยอม ไม่ใช่ ได้เอง ปืนสิ เออ ไม่ ทุกลูกธนู เออ นี่คือ Skibidi Toilet โอเค มีคนได้ไอ้ธนูไปแล้ว แล้วคนแอบในท่อดีกว่า นี่เข้าไปปุ๊บ แอบอยู่ในที่มืด นี่มองเห็นยากมากจริงๆ พิกกี้ พิงกี้เหรอ ไหนวะ น่ากลัวเนี่ย ต้องแอบอีก พิงกี้ พิกกี้ โอเค ได้เลย แอบก่อน รอได้ลูกธนูก่อน ทำไมไม่ได้ลูกธนูเลย บอกนะเข้ามาเพื่อน โอเค มีคนนั้นได้แล้ว โอ้ย ปลอดภัย โอ้ ไหนวะ ฮะ พิงกี้ พิงกี้ จริงๆครับ ว้าว ย่อใส่ ย่อใส่ ดีมาก เขาช่วยเรา ไอ้สังหารฆาตกร เนี่ยกัน เดี๋ยวการนี้ดู โอเค เราข้างหน้าไง เราก็ได้เป็น murder แน่ confirm เลยทุกคน อุ้ย ด่านใหญ่นะเนี่ย มืดด้วย โอเค ไม่มืดละ สว่างละ ไงก็เรา โดนดับมัน ตามเขาไปดีกว่า น่ากลัว อุ้ย เอ๊ะ ขอเช็ดโทรศัพท์ก่อนอีกรอบนึง เพราะว่าตอนนี้แบบโทรศัพท์แบบสะบัดรัวๆ แล้วกดให้เรารัวๆเลย <laughs> โอ้ย อะไรละ เห็น murder ละ แอบก่อน ขึ้นไปบนเสาก่อน ปีนปุ๊บ เอาตก เอ๊ะ เขาไม่เห็นเราหรอก โอเค ดีมาก เขายิงได้แฮะ game over เลย สุดยอด สุดยอด ใช้ได้ ใช้ได้ โห murder คลั่งจัดทุกคน ตอนนี้ ไงก็เรา ถ้าเราไม่ได้เป็นนะ บอกเลยตัดจบแน่ <laughs> ล้อเล่น ล้อเล่น โอกาสเป็นไงก็ 6-7% นี่ 9% โอ้โห ได้เป็นอยู่แล้ว ขอด่านเล็กๆเถอะ ไม่เอาด่านใหญ่ มันเล่นยากสำหรับเรา โอ้โห ตก ด่านเดิมหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ ด่านใหม่ เอ๊ะใหม่ตรงไหน Innocent ใครว่าเป็น murder เคนเนี่ยเข้าใกล้คนเลย เป็น introvert เป้าหมายของเราก็คือเป็น murder สองตา ครั้งที่แล้วเราเป็นแล้ว โอเค ขาดอีกตาหนึ่ง อุ๊ยตกใจหมด เอ๊ะ โอ้ยโอ้ยแล้วใครตุย แล้วใคร คนนี้หรือเปล่า โอ้โห เก็บสอง เอ้ย ไม่เอา เล่นอีกรอบนึง play again โอเค ย้ายเซิร์ฟมา อยากเล่นด่าน Backroom มาทุกคน โอ้ 19%ไม่เป็นก็แปลกแล้วเอาตานี้เอา15โอเค ไงเราก็ได้เป็นละ ไม่เป็นบอกเลยท้อจัดแล้วตัดจบเลยนะทุกคน เปิดมา innocent แล้วกดออกเลย เราไม่ทำแบบนั้นหรอกเราคนดี สอง อีกสองคน อีกสองคน อะไรกันแน่เนี่ย เราเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย13เอา11เออ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เออ เฮ้ย Warden เทียมทุกคน อุ้ยอุ้ยโทรศัพท์กดให้เราเองเหลือ9%ละ ไปไปไป ปึ๊บสามสองหนึ่งไป โอเคนะเอาทำไมกลายเป็นแบบนี้เอา โอ้ skin ตัวเราทำอะไรวะนะ Innocent อีกแล้วพี่ชาย ผมได้เป็นคนดีอีกแล้ว ร้อนเยติร้อน วิ่งต่อวิ่ง กินน้ำพับ ไหนนะคน ไม่ใช่พูดผิด murder นี่ไม่เห็นชื่อ แล้วก็ปลอมตัวเป็นไม้เลย ตอนนี้เราไม่เก็บเหรียญนะใส่ที่ไหน อีกแล้วหรอ Again ครับพี่ชายผมขออีกรอบนึง Backroom เลย อยากเล่นมาก โอเค โอกาสเป็น murder ตานี้6.3ไอ้กลายเป็นมีมเด็กที่มัน sad อะทุกคนนั่ง sad เลย โอเค 6.6 โอเค ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่ เอาแล้วทำไมเรากลายเป็นตัวสีฟ้า เอา อะไรกันครับเนี่ย แอบก่อน มี Backroom เว้ย อะไร คืออะไร ประโยชน์อะไรทำอะไรได้ Stalker เลย เว้ย ห้องที่มืดมิด ที่เราเข้าไปแล้วไม่มืด แต่แอบได้นะ ไม่ได้แย่ที่ตรงนี้ เอ๊ะ มีเสียงตัวอะไร ไม่เล่นต่อแล้วกัน อะไรกันครับเนี่ยทุกคน เปิดได้ไหม โอ้ 3 เหรียญ โอ้ นี่ไงครบพอดี แล้วทำไมสวิตช์เราสับไม่ได้ โอเค ก็กินได้วิ่งเร็ว วิ่งสนุกเลยแบบนี้ โอเค แล้วทำไม murder ไม่ลงมือสักทีแฮะ โอเค ได้หนูละ น่าสนใจมาก เอาไฟฉายมาทำไม คนนี้คือวิ่งน่าสงสัยสุดละ ยิงมั่วได้ไหม ปอน stalker ตามไป น่าจะคนปกติแหละ เออ ยิงได้ไหม ยาฮูกินแล้วตีน เอาเหรียญอีก กินแล้วหายตัว เอ๊ะ ไฟดับเหรอ โชคดีที่มีแบตเตอรี่มี flashlight Stalker ก่อน โอเค โอเค เจอละ เจอละ เฮ้ย มัน โอ้ย คนมาบัง เห็นเต็มๆเลย ต้องยิงคนที่น่าสงสัย เรารู้แล้วใคร เอ้า ยิงผิดคน เอ้า มาบังเอง บังทำไม บังเราทำไม เอ้ย เล่นมาอีก อ่ะคือเอื้อกตอนแรกกำลังจะเท่ๆเลย อุตส่าห์รู้ตัวแล้ว สุดท้ายก็ <laughs> ตัดจบเลยอ่ะ เขามาบังทางเราทุกคนกำลังจะยิงเลยอ่ะ เขาอุตส่าห์ปล่อยออกไปแล้วอ่ะ เขาก็มาบังแล้ว เราก็ตุยคู่เลย อุตส่าห์คิดว่าโดนขาเขานั่นน่ะ คิดว่าแบบ อุ้ยเราเป็นพระเอกหนังจีนสุดท้าย <laughs> ตาย ไม่เป็นไร เราผิดพลาดกันได้ แต่อย่าผิดพลาดบ่อย <laughs> โอเคนะตอนนี้เราก็ยังไม่หายตัวสีฟ้านะทุกคน ดูสิ ตอนนี้ใครจะได้เป็น อุ้ยอุ้ยกดให้เราเองด้วย โอ้ย สุดยอดเลย โอ้ ไม่ได้เป็นอีกแล้ว นั่งเซต เอ้า ฮะ เอ้า เอ้า ตกน้ำคือจบเลยเหรอ เอ้า โอ้ ใจร้ายเกิน แค่ตกน้ำ เอากาจบเลย เออ นั่งแซดอีกแล้ว <laughs> เมียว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  <laughs> ไป บีต่อ อุ้ย อุ้ย 10% นี่ต้องได้เป็นแล้วล่ะ ขอร้องแล้ว ผมไหว้แล้วพี่ ผมต้องได้เป็นแล้ว ขอร้องแล้วล่ะ ขอเป็นเถอะ 12% นี่ เยอะแล้วนะ ต้องได้เป็นแล้วล่ะ โอเค ด่าน Backroom แฮะ มันจะมีช่วงตัดไฟอยู่ วิ่งเล่นก่อนเลยกัน ไม่ได้เป็น โอเค ถ้าเราจบตานี้เราน่าจะพอแล้วนะครับ เขาทำแล้วนะ อ่ะ เอา เฮ้ย อันนี้ไม่นับดิ โอ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ อันนี้ไม่นับ อันนี้ไม่นับ อะไรอ่ะทุกคน อยู่ดีก็วิ่งมาจึกจึกแล้วก็ตุยเย่กันหมดเลย โอ้ สวยจริงๆเลย อะไรวะ เราคิดว่าแบบตาจะเล่นแบบได้ยาวๆสุดท้ายวิ่งมาจึกจึกหายกันหมดเลย 4-5 คนนั่นนะทุกคน เอาบี้ต่อ เอาบี้ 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 นี่ทำได้ ชิวๆ เต้นเลย ทำไมตัวสีฟ้าไม่หายสักทีเนี่ยทุกคน บั๊กหรือเปล่า เนี่ยตกมาแล้วแพ้แบบพอดี เออ พอแล้ว อันนี้แหละ พอละ เสียงอะไรดัง กรุบกรับกรุบกรับเลย นะ น่ากลัวมาก เอ๊ะ คนออกไปนี่วะ เอ๊ะ ไม่ใช่ คนนี้ไม่ใช่ คนนั้นชัวร์ จุกเลย จุกแล้วเอากันเอานี่มา นี่ไง โอ้โห คมคมเลย ทุกคนครับ เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย